รักษาคุณกาญจนาหน่อยดิ
รักษาเขาเป็นอะไรคะ
ถามเขาดิ ถามดิ
เป็นอะไรคะ
โอ้มามาได้
เอาไว้นะ
ผู้ใดมาแม่ดูนะ
เอาไว้นะ
เขาพูดถึงใครทุบเขายังไงน่ะ
ป้าถามเขาเป็นอะไรมาถามดิ
เป็นอะไรมาคะ
เอามาใกล้เขา เอามาใกล้เขาดิ
เดี๋ยวความจริงก็เกิดขึ้นนะ
เอามาใกล้ ถามเขาจะเป็นอะไร
พระสงฆ์จัดการ
ป้าเวลาจะถามว่าป้าต้องสะกิดเขาจะมีสติแล้วเขาจะพูดได้อ่ะป้าถามดิ
เป็นอะไรมาคะ
ดังๆดังๆหน่อย
เป็นอะไรมาคะ
หนักๆหน่อยป้า แบบนี้นี่เนี่ย
โอ้
เนี่ย
กูจะมาได้
ยังอยู่นี่
มาดูสิ
เนี่ย เวลาป้าจะถามเขาป้าสะกิดหนักๆหน่อย เพราะเขา ต้องกระตุ้นอ่ะป้าถามเขาดิ
ป้าเป็นอะไรมาคะ
ตะกิดดิไม่เนี่ย
นี่ก็สะกิดอยู่เนี่ยโอ้ยทำเขารุนแรงอย่างนี้
เนี่ย ไม่งั้นเขาไม่รู้คนเนี้ย
เดี๋ยวพี่โนดมาเต็มที่เลย
ตะกิดแบบนี้ป้าเวลาจะคุยเขาเนี่ยเอาแบบเดียวกันเลย
เดี๋ยวน่าดูนะ
รอ มาเรื่องอะไร
เอาเป็นอะไรมาคะ
ตะกิดดังๆหน่อย ตะกิดหนักๆไปนี่เนี่ย
กูจะ
เนี่ยเห็นไหม
เขาด่าคุณนั่นแหละ
เขาด่าว่าไงด่าว่าไง
นะพระ
เขาด่าว่าไงเขาด่าว่า
กบัญชาการ
เขาด่าว่าไงบอกไปดิ
อย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดอะไรมากันเต็มหมดเลย
ไม่ใกล้ถามไม่ถาม
เฮ้ย
ถามเขากินข้าวยังถามเลย
นี่เขาให้ถามว่าทานข้าวหรือยังคะ
บอกให้ตะกิดหนักๆหน่อยตะกิดดิ ตะกิดไปนี่เนี่ย
มาสอนอะไรกูวะ
ก็ให้
เดี๋ยวมากันเต็มที่นะพระสงฆ์บอก
มาเร็วเร็ว
ถือ
เนี่ย
ปืนยิงกันมาเต็ม
ป้าถามว่ากินข้าวยังถามดิ ตะกิดคนนี้ไม่ได้ตะกิดคนนี้
นะเรานะเป็นชีวิตที่
ป้าถามว่าเขากินข้าวยัง
พูดชีวิตที่เลอเลิศนะเดี๋ยวคนมายิงคนโดดอัตโนมัติเลย
ผมให้ป้าถามคนนี้
เฮ้ยมึงมาสอนอะไรกูล่ะ
เดี๋ยวถามอะไรกินข้าวยัง
ทานข้าวหรือยัง
ตะกิดแบบนี้ดิป้าเนี่ย
โอ้ กูยังจะได้ มันเป็นยังไง
เขาตอบมึงเนี่ย
โอ๊ยจับคนผิดโอ๊ยนึกว่าคนนู้นโทษทีป้าผมจะจับคนนี้เนี่ย
โอ้ย นั่นดันโอ้ยนะเดี๋ยวพี่โนดมาจริงนะ
จับ ไม่จับคนผิด
พระจัด
มาใกล้มาใกล้หน่อย
โอ้ย
เอาดันไว้เอา
เดี๋ยวนะเป็นจริงในชีวิต
ป้าถามเขาหน่อยว่าเขาเป็นอะไรมา
เป็นอะไรมาคะ
เขาว่าไง
อ่ะตอบมาเลยเนี่ยเขาไม่ตอบ
โอ้ ไอ้จังไรนะ
เนี่ย
เขาไม่ไหน
เขาด่าคนน่ะ
เขาด่าว่าไง
พระรู้เรื่อง เดี๋ยวนะพี่โนดก็มากันเต็มที่
ป้าถามเขาด้วย บ้านเขาอยู่ไหนถามดิ
บ้านอยู่ไหนคะ
โอ้ โอ้ มันก็จะเป็นไง
เขาไม่ถามอ่ะ
ฮะ
เรารู้ดีในชีวิตเดี๋ยวมากันเต็มที่เลยตำรวจ
เขาชื่ออะไร เขาชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
โอ๊ย
เขาไม่ตอบ
เขาชื่อโอ้ยไง
ไอ้ชิบหาย เดี๋ยวมากันเต็มที่นะพระ
มานี่มาใกล้มาใกล้มาช่วยกัน
โอ้ย
มาอะไรเนี่ย
ดึงเนื้อเราเจ็บเลย
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เดี๋ยวนะพาโด
ก็ให้มาช่วยจับหลังเขาเนี่ย
นจิตใจนะ
คุณกาญจนาวันนี้ผมให้ป้ารัตนารักษาให้นะ อย่าร้องนะ
โอ้
ป้าจับเขาเบาๆหน่อยขอร้อง
ใครจับล่ะเนี่ยเดี๋ยวตำรวจก็มา
เนี่ยก็ช่วยกันจับอยู่เนี่ย
โอ้
กันเต็มที่
ไม่น่ากลัวนะ
ป้า
เจ็บละคะ
ก็ป้าจับเขาเบาๆเนี่ย
ก็กุมแบมืออยู่นี่นะเดี๋ยวมากันเต็มที่นะพระช่วย
โอ้ย มากันเลยมาเลย
เขาว่านะ เขาว่าแกปากเหม็น
เฮ้ย พระดำเนินการนะเต็มที่
โอ้ยมันจะมัน
พี่จะจับอย่างนี้สิ
ไม่ช่วยกันจับไง
เดี๋ยวมากันโดยอัตโนมัติหมดเลย
ช่วยกันจับดิป้า
พี่โนดเขาคุยกับเราเยอะเลย
โอ้ อาจารย์แม่แม่มาเลยนะ
เอาไว้นะ
นี่แหละเขาก็พูดถึงใครมาตีเขารุนแรง
ไม่ได้ตี
หมาตี เดี๋ยวพระจัดการแน่เลย
ป้าอย่าหยาบคายดิ ป้าอย่าดึงเขาดิ
เดี๋ยวตายแน่เลยนะพระสงฆ์จัดการ
อะไรจ้า เนี่ยเวลากดเนี่ย เขากระตุ้นได้แล้ว ป้า ถามเขาด้วยบ้านช่องห้องหอเขาอยู่ไงเขาทำอาชีพอะไรอยู่ ถามไปดิ
คงไม่ตอบแล้วเขา พูดถึงตะกี้นี้นะ
ป้าลองถามดิก็ช่วยกันรักษาเราสองคนน่ะหมอรัตนะ
คุณเป็นใครล่ะ
ปากนี้นะมา
โอ้ยไม่มึงที่มากันเต็มที่
นี่ มาช่วยกันมาช่วยกันไง
นี่ เฮ้ย พระก็จะจัดการนะโดยอัตโนมัติ
ไปวันนี้ต้องช่วยกันไม่ไหวเร็วเอามือมาช่วยจับ กอดคอเพื่อนไว้
ดีนะเดี๋ยว พระสงฆ์ก็จะจัดการ
แล้วผมจับหลัง กอดคอเพื่อนไว้กอดคอเพื่อนไว้
ใจเย็นๆนะ
กอดคอเพื่อนไว้
เดี๋ยวมากัน
โอ้ ยมากันยังไงมาคนนะ
เขาไว้นะ ป้าเขาไว้นะ
โอ้ยกู
พระสงฆ์
กอดคอเพื่อนไว้ดี
ชิบโอ้ยเดี๋ยว
เอาไหนไหนไหน
พี่โนดมา
ยังไม่มา
มาเต็มที่
เอากอดคอเพื่อนไว้ก่อน
เดี๋ยวนะชีวิตจริงเราพารู้เรื่องหมด
กอดคอเพื่อนไว้ พอจี้เอวก็ปวด กอดคอเพื่อนไม่ดี
เขารู้ ก็ก่อนแล้วไง
ถามเพื่อนว่าสบายดูหน้าเพื่อนเลย
เดี๋ยวนะพาเอาเรื่องแน่
โอ้ยมันไปเลยนะ
เขาไหวนะเพื่อน เพื่อนคุณเขาบอกว่าไง
โอ้ยไม่เคยหนาวใช้สายตาที่ไม่เคยใช้นะ
งง
แล้วเออมองหน้ารัตนาดูดิ
โอ้
เป็นยัง
กอดคอเพื่อนไว้
เออ เออเออเออ
โอ้ยเขาเจ็บเขานะเราโอ้ย
คุณก็กอดคอไว้ไง
เดี๋ยวพี่โนดมายิงคน
ไม่คุณกอดคอเพื่อนคุณไว้ไง
เดี๋ยวนะชีวิตจริงเราพระดำเนินการ
คุณนะกอดคอเพื่อนไว้
เดี๋ยวพระดำเนินการ
กอดดีๆดิ
มาตบเราอย่างนี้นะ
กอดดีๆกอดคอเพื่อนไว้
เดี๋ยวเหอะ พระช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่
โอ้
ไม่โดนนะ
โอ้
กอดคอเพื่อนไปสิ
เฮ้ยนี่พี่โนดมา เต็มที่เลยคราวนี้พระสงฆ์
โอ้
ไม่โดนอะไรนะ
กูโคตรเหนื่อยกูบีบเต้นคน ต้องกินยาจน แข็งเลย ปอบเพื่อนด้วย ปอบเพื่อนด้วย กอดคอเพื่อนไว้
อ่ะ
กอดคอเพื่อนไว้แล้วให้กำลังใจเพื่อนด้วย
อ่ะ อืม
โอ้
โอ้ยเขาเนี่ยเขาโอ้ย
ก็กอดคอเพื่อนไปสิ
ผมไม่สบายตัวเนี่ยเดี๋ยวมากันเต็มที่
ให้แล้วให้กำลังใจเพื่อนด้วยดิ
รู้นะไม่สบายตัว
เฮ้ยเราให้กำลังใจนะพระรู้เรื่อง
โอ้
ก็บอกเพื่อนเดี๋ยว
มาได้นะ
เขาว่าอะไรเพื่อนคุณว่าอะไร
คุณเนี่ยไปบีบเพื่อนเอง
บีบที่ไหน
ก็เขารู้ดีเนอะ
อืมอืมอืม
กอดคอเพื่อนคุณไว้ก่อนได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวพี่โนดก็มา
เอาอีกแล้ว
โอ้ยอย่า
กอดมือขึ้นหน่อยไหม
ไม่ท้องพี่
กอดคอเพื่อนไว้ก่อนได้ไหมช่วยเพื่อนก่อน
เดี๋ยวพระก็จัดการ
กอดคอเพื่อนไว้ก่อนเพื่อนเราป่วย
พระรู้เรื่องดีในบอกกับเราในใจเลย
กอดไว้
โอ้ โอ้มันมันก็นะ
เขาว่าอะไรนะเพื่อน เพื่อนคุณบอกว่าอะไร
เขาพูดบ่นคนที่ทำเขาร้ายแรงอ่ะ
เฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรนะ
เออพระรู้เรื่อง
โอ้ จะมามามา
เขาว่าอะไรเพื่อน เพื่อนเขาว่าอะไร
เดี๋ยวพี่โนดมา
โอ้
เงียบเงียบนะเงียบเงียบ
บอกให้เขาเงียบๆป้าเอามืออุดปากเพื่อนไปก่อนแป๊บนึงเลย
โอ้
ช่วยเอามือนะอุดปากเพื่อนแป๊บนึง ป้าช่วยเอามืออุดปากเพื่อนไว้ก่อน
ไปอุดเขาทำไมแล้วเขาหายใจไม่ออก
เขาเสียงดัง
มึงจะทำอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
เพื่อนคุณเสียงดังเอามืออุดปากไว้
เฮ้ยนะพระรู้เรื่อง
โอ้ มันมาแล้วนะ
เอามืออุดปากเพื่อนไว้มันเสียงดัง
เดี๋ยวพี่โนดก็มานะ
เอามืออุดปาก
โอ้มันจะมาตายกูก่อนนะ
อืม
ไม่เขาบอกป้ามือป้าไปจับขี้มาแล้วเหม็นอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ได้จับอะไรเลย
เอามือไว้เอามือเขาเสียงดังเอามืออุดไว้
โอ้
อืม
เอามืออุดปากไว้ เอามืออุดปากเพื่อนไว้ก่อน
พี่อย่าทำรุนแรงอย่างนี้นะ
ผมไม่ได้ทำอะไร
พระจัดการหนวดโลเห็นเป็นจริง
ป้าเอามืออุดปากเพื่อนไว้ก่อน
โอ้ยทำเขาอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้ มันมาตาย
นี่แหละ
เอาไว้
ป้าเขาบอกว่าจะปิดปากให้เขาหายใจไม่
ทำหลังเขารุนแรงอ่ะ
เอามืออุดปากเพื่อนไว้ก่อน
ออก
ทำอย่างนี้เดี๋ยวคนมายิงเนอะ
เร็วเร็วอุดดีๆดิป้า
ไม่อุดไม่ดีแล้วเขาหายใจไม่ออก
เอาอุดไปเฉย
โอ้ยจะก็มา
หืม
เขาว่าป้าจับเขาเบาๆ
เออ
กูไม่ได้จับเขาเลยนะกูมือแค่นี้นะ
ไปปิดเขาทำไมอะ แล้วป้าไปปิดจมูกเขาทำไม
มึงพูดสั่งการอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัตินะ
เขาให้ปิดปากไม่ปิดจมูกป้าปิดจมูกทำไมเล่า
เอาเถอะทุกสิ่งทุกอย่างพระจัดการเนาะ
ป้าเอาแค่ปิดปากอย่าปิดจมูกเร็ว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 
อืม
โอ้ มา มาแบงนะ
คนจะมายิงเหรอ
โอ้
เดี๋ยวพระดำเนินการ
ป้าเอามืออุดปิดปากนี่ป้าปิดไปนี้นี่ป้าปิดไปนี้เนี่ยปิดไปนี้เนี่ย อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ไม่มึงนะโดนแน่เลยตำรวจมากันเต็มที่ พระสั่ง